สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับอธิบายโปรโมชั่นนะครับสมาร์ทโฟน 1,200 บาทนะครับ แล้วก็รับคืนสูงสุด 2 เท่านะครับ โดยในแคมเปญนี้เนี่ยก็คือครบดีถูกเช็ค dtac นะครับ ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นโทรเบอร์ dtac ไม่อั้นนะครับ แล้วก็รับเบอร์มงคลนะเฉพาะคุณแล้วก็ฟรีประกันโควิด -19 ซึ่งระยะเวลาคุ้มครอง 90 วัน แต่เอ๊ะแอบเสียดายนะครับ น่าจะให้ 120 วันนะฮะ ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ ก็จากดูนะฮะ หน้าปกที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีรุ่น Oppo A15 Vivo Y12s Samsung Galaxy A02s แล้วก็ Realme C12 แล้วก็ Xiaomi นะครับ Redmi นะครับ 9C นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้จะอยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ปี 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะฮะ ปี 2564 นะฮะ ก็คือตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีเงื่อนไขอะไรให้บ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นแคมเปญนะฮะ ก็คือ ปีใหม่เครื่องใหม่สมาร์ทโฟนสูงสุดรับเงินคืน 2 เท่านะครับ ก็คือพิเศษซื้อสมาร์ทโฟนราคาพิเศษพร้อมแพ็กเกจนะครับรายเดือนโดยมีประกันโควิดเพิ่มนะฮะ คุ้มครองนานถึง 90 วันนะฮะ แอบแซวนิดนึงนะครับ น่าจะให้รัก 120 วันนะฮะ ก็ ตรงนี้ขำๆนะฮะ ก็สำหรับเครื่องตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยผมก็ดูจากราคาเริ่มต้นเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ในราคา 3,999 บาทนะครับ ก็ โดยเครื่องทั้งหมดนะฮะทุกรุ่นนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าถ้าเครื่องเนี่ยจะรองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากรับ เขาเรียกว่าค้างชำระนะฮะติดต่อกัน 2 รอบบิลนะครับ ก็เครื่องจะล็อกนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยผมก็บอกไว้หลายคลิปแล้วฮะว่าถ้าใครคิดว่าจะใช้เครื่องนี้ฮะก็ให้มั่นใจนะฮะว่าจะใช้เครื่องของ dtac อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือจะใช้ dtac ยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้เน้นเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันทีละเครื่องนะครับ ก็จะเป็น Samsung นะครับGalaxy A02s นะครับ ซึ่งราคา 1,200 บาทเหมือนกันนะฮะ ก็คือตามโปรเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ย ดูจากราคาแพ็กเกจเนี่ยคือ จ่ายเพียง 699 นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครใช้แพ็กเกจ 699 อยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จัดได้นะครับ หรือ แพ็ค Oppo A12 นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จ่ายเพียง 699 นะครับ หรือ Xiaomi นะฮะ ถูกลงหน่อยนะฮะ ก็คือ 599 บาทนะครับ แล้วก็หัวเว่ย Y6P นะครับ ก็ตรงนี้ก็คือ 599 บาทนั่นเองนะฮะ เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้นานถึง 12 เดือนนะครับ ก็คือ 1 ปีนั่นเองนะครับ ที่จะต้องอยู่กับเขา เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ก็คือต่อมานะฮะ ก็จะเป็น Huawei Y6P นะครับ ก็คือ 1,200 เหมือนกันนะฮะ จ่ายเพียง 599 บาท แล้วก็ Oppo A15 นะครับ จ่าย 699 นะครับ แล้วก็ vivo Y12s นะครับ 699 แล้วก็ Realme C12 นะฮะ ก็เช่นกันนะครับ 699 นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ จากมือถือเนี่ยที่ราคาค่อนข้างไม่แพงนะฮะ สเปคก็อยู่ที่การใช้งานนะฮะของแต่ละบุคคลนะ ถ้าเกิดว่าจะโหลดงานรับไลน์กันเป็นวันร้อยๆนะฮะ อันนี้บอกเลยฮะ เลือกรุ่นอื่นครับ ไม่พอครับ แต่ถ้าเกิดว่ารับเข้าโทรออกดู YouTube แชทบ้างนะฮะ ดู Facebook นะฮะ อันนี้จัดได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมือถือก็ตามราคานะครับ ตามคุณสมบัตินะฮะ อันนี้ต้องอยู่ที่การเลือกใช้งานนะครับ ก็สามารถดูรีวิวนะฮะจาก YouTube ท่านอื่นได้เลยนะครับ มีเยอะแยะครับ ครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับมือถือรุ่นไหนฮะ ก่อนจะไปนะฮะ นิดนึงเลยฮะ โทรสอบถามนะครับ dtac call center ใกล้บ้านท่านนะฮะ หรือdtac Call ก็ได้นะฮะ 1678 นะครับ สอบถามนิดนึงครับ ว่าเครื่องที่ท่านอยากได้รุ่นที่ท่านชอบนั้นนะฮะ มีอยู่หรือเปล่า แล้วก็สอบถามว่าเบอร์ของท่านเนี่ยติดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า เพราะเนื่องจากเนี่ยท่านจะต้องเป็นเบอร์dtac รายเดือนอยู่แล้วนะฮะ โดยส่วนใหญ่ถึงจะได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้ใช้แพ็กเกจแบบนี้เบอร์ท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์หรือมีเบอร์นี้เนี่ยติดแบ็คลิสต์หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ตรงนี้ก็โทรไปสอบถามกันก่อนนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาในการไปนะครับ แล้วก็เผื่อชอบรุ่นไหนนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาว่าไปที่ dtac Shop สาขาไหนที่มีสินค้าให้เลยนะฮะ จะได้ไม่เสียอารมณ์กันนะครับ ตรงนี้ก็ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนี่นะครับ เป็นกำลังใจนะฮะ ให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ